นับถอยหลังอีก สิบห้า วันสำหรับค่าคอมมิชชั่นที่จะมีการปรับใหม่ในแพลตฟอร์มของ TikTok Shop ซึ่งคอนเทนต์เนี้ยพี่โน้ตจะมาสรุปให้ฟังนะว่าหมวดหมู่ไหนบ้างที่มีผลกระทบในการปรับค่าคอมมิชชั่นในรอบนี้ แล้วสรุปแล้วเนี่ยค่าธรรมเนียมของ TikTok เนี่ยถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยยังถือว่าถูกกว่าหรือแพงกว่าเดี๋ยวคลิปเนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ จะมีอยู่ สาม หมวดนะที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญนั่นก็คือหมวดหมู่แฟชั่น หมวดหมู่อุปโภคบริโภค แล้วก็หมวดหมู่ที่เป็นไลฟ์สไตล์ทั้ง สาม หมวดหมู่นี้เนี่ยจะมีค่าคอมมิชชั่นเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองแปด และจะปรับเป็น ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์หลังจาก หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไป ส่วนหมวดหมู่อิเล็กทรอนิกส์อันนี้โชคดีมากๆเลยที่ทาง TikTok Shop เนี่ยยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ยังใช้ค่าคอมมิชชั่นเป็นแบบเดิมอยู่นั่นก็คือ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง คราวนี้ลองมาเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นบ้างอย่างแพลตฟอร์มสีส้มเนี่ยจะเห็นว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็เพิ่งมีการปรับเพิ่มช่วงวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะจากเมื่อก่อนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ค่าคอมมิชชั่นเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งค่าคอมมิชชั่นตรงนี้เนี่ยยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์และในหมวดแฟชั่นก็เหมือนกันนะ ของหมวดแฟชั่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ถ้ารวมภาษีก็จะอยู่ที่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูแอปพลิเคชันของ TikTok เนี่ยเทียบกับแอปสีส้มอย่างที่พี่โน้ตเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยก็ยังมีค่าคอมมิชชั่นเนี่ยถูกกว่าแพลตฟอร์มของสีส้มและแพลตฟอร์มอื่นๆอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนแหละเวลาที่ทาง TikTok เนี่ยเขามีการเพิ่มค่าธรรมเนียมตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยทำไมระบบเนี่ยเขาถึงแบบเรียกเก็บเงินแล้วทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอยู่ยาก แต่จากประสบการณ์ที่พี่โน้ตทำงานร่วมกับทาง TikTok เนี่ยส่วนใหญ่นะค่าธรรมเนียมที่เขาเก็บเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นค่าการตลาดที่เขาเนี่ยจะเอามาส่งเสริมการขายให้กับแม่ค้า ไม่ว่าจะเป็นการจัดแบบแคมเปญการทำกิจกรรมต่างๆ เป็นการกระตุ้นให้คนขายเนี่ยสามารถมีส่วนลดไปแจกให้กับลูกค้าได้ และก็จะเป็นตัวกระตุ้นตัวหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอยากซื้อสินค้าได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวนะพี่โน้ตมองว่าการปรับครั้งนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาประมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่ถ้าแลกกันกับการที่เขาส่งเสริมการขายแล้วทำให้ยอดขายเราได้เพิ่มขึ้นเนี่ยพี่โน้ตมองว่ายังไงก็คุ้มค่าเนาะแต่ถ้าเป็นมือใหม่นะยังไงลองคำนวณค่าธรรมเนียมให้ดีๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีค่าธรรมเนียมค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ตัว extra และก็ยังมีค่าใช้จ่ายอีกหลาย ๆ อย่างที่เราจะต้องคำนวณตรงนี้ให้ดี เพราะว่าถ้าเราคำนวณไม่ดีตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เรายิ่งขายเนี่ยเงินในกระเป๋าเราอาจจะลดลงได้นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังไม่ทันก็กดบันทึกโพสต์นี้ไว้ แล้วเอาไปฟังซ้ำอีก ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับแล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ